I hear a car horn outside my window. I hear the screen door squeak. My baby
เช้ามานะคะ แกะทุเรียนก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อวานที่เราซื้อมามันมีแบบดูตรงเนี้ย ก็กลัวแบบไม่รีบแกะจะไปมากกว่าอย่างนี้ อ้าว แกะเลย ไม่รอช้าตื่นมาทำอย่างแรกคือแกะทุเรียน คือแบบราคาเขาขายอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย เยนนะคะ แต่ว่าเราไปบอกเขาว่า คือมันแบบมันจะ เจ็ดพันห้าร้อย เยนไม่ได้ เพราะมันแบบ มันจะเน่าแล้วไหมอ่ะ ก็เลยบอกเขาก็เลยลดให้เหลือ สี่พัน เยนค่ะ ก็เลยอ่ะเอามาเผื่อไว้ เผื่อมันกินได้อ่ะ ก็น่าจะกินได้นะ อาจจะแบบไม่ดีตรงนี้ตรงเดียวหรือเปล่า อุ๊ย เครียดเลย ลองแกะก่อน อุ๊ย มันแบบว่าไม่โดนทุเรียนค่ะ เป็นแค่เปลือก อุ๊ย โอ้ย โชคดีมาก แต่คือแบบ คืออยู่ในสภาพที่แบบว่านุ่มมากๆแล้วนะคะ แต่ก็เป็นคนชอบกินแบบนุ่มค่ะ อื้อหือ แบบนุ่มมากนะคะตรงเนี้ย แกะได้เรียบร้อยค่ะ อันนี้คือใช้มือแกะหมดเลยนะ เพราะว่ามันแบบเปลือกมันแยกจนแบบว่าแกะเองได้เลยค่ะ ไม่ต้องใช้อะไรเลย และนี่คือที่เราได้มา คือเป็นคน เป็นคนกินแบบนุ่มอยู่แล้วนะคะ ก็เลยกินได้ชอบค่ะ อุ๊ย สี่พัน เยน ถือว่าได้มาในราคาถูกเลย เอาเอาเอาน้องเลขึ้นโต๊ะ อะไรอะลูก ก็ให้กินข้าวแล้วก็เข้าห้องน้ำกันเสร็จแล้วก็วิ่งเล่นกันไปนะคะ แล้วดู ขึ้นโต๊ะ
Let us skip this town. Up, up.
อ๋อ อุนจินกเหรอลูก อ๋อ ตรงนี้เขามี เอ่อ รังนกนะคะ น้องก็เลยมีอุนจิ แต่ไม่เป็นไรล้างได้ ให้เขาเลี้ยงลูกเขาก่อน อะไรลูกเหรออยู่แล้วลูกอยู่เหรอ มีสองตัวเนาะ อ่า ใช่ใช่ อาจจะเป็นน้องคนนั้น นี่ค่ะน้อง น้องที่เขาอยู่บ้านเรานะคะ สองคนนี้ กลางคืนเขามานอนอยู่ในบ้านเนี้ยค่ะ อ้า มาแล้ว เดี๋ยวเขาก็มาฟักไข่ที่นี่ เราก็จะได้เห็นลูกนก อุ้ย นี่นะเปิดประตูน้องวิ่งออกไปเลยอะ
Up and away. Up,
บ๊ายบายค่ะนี่นะ บ๊าย บาย
up and away. Let's leave today, my sweetest dear. Let's get out of here. Up, up and away.
ทุกคนมาปีนขึ้นมาอะไรวันนี้กันคะอืม ปีนขึ้นมาเล่นบนหมอนนะมามาทำไว้ อุ๊ยอุ๊ยตกไหมคะ อืมสนุกใหญ่เลยเนาะ มีที่ปีน ตอนเช้านี่คือคุณตาวันนี้ยังไม่ทำอะไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีจะออกไปข้างนอกกันแล้ว
มีขาหมู
อันนี้มีขาหมูที่ซื้อมาไว้ ก็เลยบอกว่าคุณตากินขาหมูได้เลย ให้มันแช่แข็งมา
เปื่อยไหม
เปื่อยมั้ง
ไม่เคยไม่กินเลยเราไม่ลองไง
ฉันยังไม่ได้กินเลย ไม่ปกติเป็นคนไม่ค่อยกินขาหมู แต่ว่าลองซื้อมาเฉยๆเห็นเขาแบบขายถูก เขาขายถุงละหกร้อยเยน
โอ้ยถูกใช่ไหม
แล้วก็คุณยายยังไม่ตื่นนะคะ คุณยายให้พักผ่อนไปเพราะว่าเมื่อวานอาจจะเหนื่อยมากๆ วันนี้เดี๋ยวบีกับป๊าป่าจะออกไปบ้านสวนนะคะ ไปหาช่างค่ะ เอากุญแจให้ช่างนะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ พอเห็นบาโลแล้วก็เซเว่นก็เลี้ยวเข้าไปในซอยได้เลยค่ะ เลี้ยวเข้ามาก็ภูเขาเลยนะคะ โรงพยาบาลใหญ่ โอเค มาถึงแล้ว อุ้ย อ๋อ ช่างมาถึงแล้วค่ะ มาเช้าตลอด <laughs> คือนัดเขาสิบโมงนี่เก้าโมงครึ่งเขามาแล้ว โอเคค่ะ เข้าไปในบ้านกันนะคะ เปิดไฟก่อนนะ เดี๋ยวเลือกสีนะคะว่าเราจะเอาวอลเปเปอร์สีอะไร อันนี้เป็นแบบ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นมอนิเตอร์นะคะ เวลาคนมากดปิ๊งป่อง อันนี้มันแบบเก่า นั่งคิดอยู่นะว่าสีวอลเปเปอร์เราข้างล่างสีเดียวกันหมดเลยดีกว่า กำลังคิดว่าวอลเปเปอร์ข้างล่างจะทำสีเดียวกันหมดนะ แนวขาวๆหน่อย ห้องชั้นสองนะคะ มาคิดก่อน เอาสีอะไรดี ห้องนี้ เอ๊ะ ห้องนี้สีเดียวไปเลยดีกว่า เป็นห้องแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น ก็เอากุญแจให้ช่างเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมาเริ่มงานเลยค่ะ เริ่มจากการเอาพวกพื้นตาตามิไปซ่อมก่อนนะคะ แล้วก็ติดผนังต่างๆ น่าจะใช้เวลาสัก สองสามสัปดาห์หรือเปล่านะคะ และทีนี้ก็จะให้เขาไปดูบ้านหลังที่สามด้วยนะคะ ว่าจะทำอะไรยังไงบ้าง เพราะว่าอาจจะได้แบบทำพร้อมกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนบ้านภูเขานะคะ ก็ยังเหลืออีกนิดนึงค่ะ ขอเคลียร์อีกนิดนึง แล้วก็จะเริ่มไปปล่อยเช่าแล้วนะคะ ส่วนอีกสองบ้าน อีกสองหลังนี้ก็น่าจะต้องรอให้รีโนเวทเสร็จ อาจจะต้องใช้เวลาสักเดือนนึงค่ะ สักเดือนหน้านะคะ ก็ค่อยปล่อยเช่าค่ะ แล้วก็นี่ป๊าป่ามีนัดกับจิตแพทย์นะคะ เดี๋ยวต้องรีบไป ที่คลินิกจิตแพทย์ เสร็จแล้วก็เอารถไปเช็คสภาพต่อเลยค่ะวันนี้ ก็จะยุ่งๆหน่อยนะ ส่วนคุณตาคุณยายก็อยู่บ้านพักผ่อนไปค่ะ หมอนัด สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ นี่มาถึง สิบเอ็ดโมงยี่สิบแปดค่ะ อุ้ยเกือบไม่ทัน รีบมาก โคโคโรโนคลินิกนะคะ คลินิกจิตใจ ก็ปะป่าหาหมอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ยังอยู่แบบทรงๆอะค่ะ เดิมๆ เอ่อ ดีบ้าง ไม่ดีบ้างแล้วแต่วันนะคะ ก็เรียกว่า อืม เรื่อยๆแล้วกันค่ะ เรื่อยๆ ไม่ได้แบบอ่ะดีขึ้นมาก ไม่ได้แบบแย่ลงมากนะคะ กินยาต่อไปค่ะ ก็ค่อยๆช่วยทำงานไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ออกไปพบปะผู้คนบ้าง ก็คือเนี่ยค่ะ ไปหาช่างอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าเดี๋ยวต่อไปเราต้องไปตามบริษัทที่แบบจัดหาผู้เช่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้แบบไปคุยกับคนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆค่ะ เข้าสังคมทีละนิดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวข้างนอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูแลกันต่อไปค่ะ ให้ค่อยๆหายนะคะ กลับมาบ้านนะคะ มาเอารถคันใหญ่เนี่ยนะคะ ไปตรวจสุขภาพ เอ้ย ไปเช็คสภาพค่ะ คือดูเหมือนรถจะสตาร์ทไม่ติดนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ขับนานมาก ตึงตึง ตึงตึง คือถ้าจะจำไม่ได้ว่าขับครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะคะ เอิ่ม กระโปรงรถก็เปิดไม่เป็นนะคะเนี่ย มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ล็อกหรือเปล่า เปิดไม่เป็น ก็เรามีอุปกรณ์นะคะ ทำแบตก่อนนะคะ ทำแบต ก็เรามีที่เติมแบตนะคะ ติดบ้านพอดี เพราะว่ารถคันนี้ก็เคยสตาร์ทไม่ติดแล้ว เพราะไม่ค่อยได้ใช้ ระหว่างที่เรารอรถนะคะ ว่ารถจะสตาร์ทติดเมื่อไหร่ เราก็มาทำงานเคลียร์ของตรงนี้ก่อนนะคะ ก็ว่าจะไม่กินข้าวเยอะนะคะ แต่คุณตาทำหมูผัดกระเทียมให้ค่ะ ก็เลยอ่ะกินก็ได้ ริคุกลับมาบ้านแล้วนะคะ คุณตาก็ทำอะไร
เอาไหมไม่กินอะไร
คุณตาทำอาหารอะไรกันอีก นี่คุณยายเอาผ้ามาจะพับให้นะคะเนี่ย
มีมีโรตีใช่ไหม แต่มาคู่เดียวกับกระถุงสั้นอันหนึ่งแม่เขาไม่กินนี่เขากินชุดนี้
คุณยายคือเขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ คุณตาก็เลยทำให้ เข้ามาเหรอลูก หนูจะเอาอะไรคะ
ดูที่โรตีสายไหมก็มีแล้ว
อ๋อ หิวน้ำเหรอ หนูเดินมาวันนี้ร้อนไหม ไม่ร้อนเนาะ เย็นๆสบาย
めちゃくちゃ暑い。
อ่ะร้อนเหรอ อุ้ย นี่ยังไม่ถึงหน้าร้อนเลย ร้อนแล้ว เนี่ยจะไปไหนคะเนี่ย
จริงเหรอ
ยิงดิแม่แม่กินกันหมดเลยเนี่ยครับ
เตรียมกระป๋องกระป๋องน้ำเนี่ยฮะ เอ้าไปแล้วเหรอคะ
แม่
จริงเหรอ
ไปเล่นแล้วค่ะคนเนี้ย
えだってさ、あやがさ、早く来てって。
อ๋อเพื่อนบอกให้รีบไปเหรอ อ่ะแล้วโทรศัพท์ล่ะ
うん
โทรศัพท์ เร็ว
もうまある。
โอเค
ไปครับครับไง
ลูกคุณตาทำหมูอืมอ่ะชิมได้กินได้
อ่ะเอาเลย เอาเลยให้หนูเลย
全部
กินหมดเลยก็ได้อืมแล้วหนูอิ่มมากเหรอ
กินหมดเลย
今。
อ่าอิ่มมาก อืมไปกินอะไรมาอิ่มมาก
焼きそば。
กินข้าวที่โรงเรียน
อร่อยนะ
อืม
はい、
เอาไม่อร่อยแล้วอิ่ม
おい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 。
<laughs> แล้วหนูก็กินน้ำเยอะไปไหมเนี่ยลูก แก้วที่สามแล้วอะ
One.
อืม นี่คุณจะไปบ้านเพื่อนนะป้าป่าไปส่ง แล้วเดี๋ยวหกโมงใช่ไหมลูก หกโมงไปรับป่ะ
うん、ろくじ。
เพราะว่าบ้านเพื่อนคนนี้อยู่ไกลนะคะ บ๊ายบาย ยังคงเคลียร์งานต่อไปนะคะ ช่วงนี้คือแบบทุกคนแขกไปใครมาไม่ได้นะคะ บ้านรกมากค่ะ เดี๋ยวเคลียร์กองนี้เสร็จก็จะได้สบายนะคะ รถสตาร์ทติดเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้เขานะคะ เอาไปที่ร้านซ่อมค่ะ และนี่งงมากว่าแบบมีขยะขนมปังอะไรมาอยู่ในรถได้ยังไง ยังไม่ได้กินด้วย อยู่มานานเท่าไหร่แล้วทำไม ตั้งแต่เดือนมีนา แสดงว่าเรานั่งรถคันนี้ครั้งท้ายประมาณแบบก่อนมีนานะ ก็เดี๋ยวบีขับคันนี้ไปนะคะ แล้วเดี๋ยวป้าป่าไปด้วยค่ะ ไปรับบีกลับนะคะ อู่ประจำของเรานะคะ โอเคค่ะ เอารถไปฝากเขาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเขาจะโทรมาบอก คือสองปีเราจะต้องมา เขาเรียกว่ามาเช็คสภาพรถหนึ่งครั้งอะค่ะ แล้วถึงจะเอารถไปขับได้นะ คือจริงๆอะต้องให้รถไปยก แต่ว่าเขาบอกว่าไม่เป็นไร เพราะว่าบ้านใกล้มาก ขับมาแป๊บเดียวไม่เป็นไร ว่างั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นรถใหม่นะคะ รถใหม่อะสามปีถึงจะเช็คสภาพ แล้วทีนี้ก็ค่อยมาเช็คครั้งละสองปีค่ะ คือเราจะเปลี่ยนรถก็ต่อเมื่อ พอไปเช็คสภาพรถแล้วต้องแบบเปลี่ยนอะไหล่เยอะ ต้องเสียเงินเยอะ เราก็จะเปลี่ยนรถนะคะ เพราะว่ามันไม่คุ้มกัน ลูมิ ทำไมลูมิอยู่ในนี้อ่ะลูก <laughs> ถุงแม่หมาจะเอาไว้ใส่ของตอนแกะแล้ว แล้วก็นะ หนูก็
พามือขึ้นหน่อย
น้อยหรอ ก็มีตามคนนะ
เออนิดเดียว นิดเดียวเอาไปลูกไปน้องไม่
นี่ออกไปรับริคุที่บ้านเพื่อนนะคะ วันก่อนเขาเดินกลับบ้านเองเขาบอกเขาเหนื่อยมาก ก็เลยบอกว่าไปรับหน่อย คือถ้าเดินมาก็ประมาณกิโลกว่าบ้านเพื่อนคนนี้ ก็เลยอ่ามารับบ้าง แต่หลายครั้งที่มารับคือไม่เห็นริคุเพราะริคุเขาแบบเดินกลับไปเองก่อนแล้ว แต่วันนี้มารับเขาบอกเขาจะรอจนกว่าจะเจอ อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ นั่งรอละ นั่งรอละ โอเค เดี๋ยวกลับมาแล้วนะคะ ด้วยความเหน็ดเหนื่อย นี่ก็เอาของมาซักนะคะเนี่ย เอาเข้าที่ซักเลยลูกปะ อันไหนจะซักบ้าง ของซักเยอะมากอะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูหยุดเนาะโอเคหนูได้พักผ่อนอยู่บ้านหนูเอาซักก่อนเลยไหมของหนูมันเยอะเยอะซักคนเดียวไปก่อนเลยดีกว่า อะไรเหรอนี่นะฝึกปั่นจักรยานนะเพื่อนสอนอยู่
Up, up, up and away.
อืมนี่ ลิลี่คะอืม หนูมัมหมาจะเล่นกับลิลี่หนูก็แบบต้องมาเนาะอืม มัมหมาจะอยู่กับลิลี่ อืม เหนื่อยกันแล้วนะคะเหนื่อยกันก็นั่งพักกันตรงเนี้ยค่ะ อะไรคะอะไรล่ะอืม
เผ็ด
อืมคุณตาทำทอดมันนะคะที่เราทำเมื่อวาน เลโอกลับมาแล้วเลโอชอบกินเลโอให้ใส่พริกอีกเหรอลูก
เอาไป เอาใส่ใส่ใส่เลย
อ๋อเลโอบอกไม่เผ็ดต้องกินเผ็ดๆอื
เขากินเผ็ดได้ เขากินเผ็ดได้มันถึงอร่อย
ม
ให้เขาทาน
แล้วเลโอกำลังกินอะไรหนูกินสายไหมนะคะ
เออ
แต่พับสายไหมแบบเป็นเหลี่ยมๆไม่ได้ทำแบบกลมๆอืม
บ่บ่ได้เฮ็ดอยู่บักน้อยๆอยู่มันพันยาว
ทอดมันหมู พริกแกง นี่ทอดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะกินกับข้าว
ลูกนี่กินของจริง เดี๋ยวไปโหลูก
ไม่มีเห็นไหมลูกอร่อยไหม
อันนี้ไม่เผ็ดอันนี้เผ็ดนิดนึง เออเอาไหมเนี่ยเนี่ยเผ็ด
あー、まあ辛いやつがいい。
นี่นะก็ชอบกินทอดมันเนาะทุกคนชอบกินอันนี้หมดเลย
やめた方がいいよ。
แล้วก็มานั่งทำงานกันต่อนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน
I hear a car horn outside my window. I